สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึงนะครับ กับรายการมูรีวิว ในช่อง YouTube หามาเล่านะครับ อยู่กับผมนะฮะวรกรเข็มทองวงผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับในวันนี้นะฮะเป็นการพูดถึงอย่างต่อเนื่องนะครับ จากครั้งก่อนที่เรานำเสนอในเรื่องของแหวนหางช้างนะฮะ และในวันนี้ครับจะมาพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่เป็นของอาคมที่ คนเล่นของหรือคนเรียนวิชาอาคมนะฮะอย่างน้อยๆต้องมีของสิ่งนี้ครับ ของสิ่งนั้นก็คือคชกุลหรือขอช้างครับ และสิ่งที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะฮะนี่ก็คือคชกุลนะฮะหรือ ตะขอช้างหรือขอสับช้างนะฮะ ซึ่ง ของสิ่งนี้นะฮะมีความเชื่อกันนะครับว่า เป็นหนึ่งในอาวุธ ของ พระพิฆเนศนะฮะ สำหรับขอช้างเนี่ยเป็นสิ่งของที่ต้องอยู่คู่ประจำตัวขับ ต้องใช้คำว่าครูประกรรมนะฮะหรือคนที่เลี้ยงช้างคนที่ดูแลช้างนะฮะครูประกรรมเนี่ยทุกๆท่านเนี่ยก็จะมีขอสับช้างแบบนี้แต่ผมเนี่ยจะมีแบบอันเล็ก ที่พกพาง่ายนะฮะเหมาะกับยุคสมัย ไว้ติดตัวไว้เดินทางได้นะครับ สำหรับขอสักช้างเนี่ยเป็นหนึ่งในแปดนะครับหนึ่งในแปดของมงคลของ ทางศาสนาพราหมณ์นะฮะ และที่สำคัญขอสับช้างนะฮะจะเป็นอาวุธประจำตัวของพระพุทธอ่าใครที่เกิดวันพุธนะฮะนี่คือ อาวุธหรือถ้าจะใช้อีกคำหนึ่งก็เหมือนเป็นตัวแทนก็ได้นะครับของพระพุทธนะฮะ เป็นสิ่งของมงคลที่ใครที่จะต้องคุมลูกน้องใครที่จะต้องมีการดูแลบริวารต้องการอำนาจบารมีนะฮะก็ควรที่จะบูชาขอสับช้างไว้นะฮะ ซึ่งขอสับช้างเนี่ย มีความเชื่อกันนะฮะว่า อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะฮะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทาง อำนาจบารมีส่งเสริมหนุนดวงชะตานะฮะเพราะว่าอะไรเพราะด้วยตามหลักที่เรารู้กันนะครับก็คือขอสับช้างเนี่ยวันสำหรับบังคับช้าง ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ ฉะนั้นนะฮะคุณ คนที่เรียนวิชาอาคมนะฮะก็จะมีขอสับช้างเพราะว่าขอสับช้างเนี่ยก็มีความเชื่อกันว่าสามารถล้างอาถรรพ์ป้องกันสยบภูตผีได้ เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่จำเป็นต้องมีนะฮะสำหรับคนที่เรียนวิชาอาคมเพราะว่า เป็นอาวุธหนึ่งของพระพิฆเนศและพระพิฆเนศเนี่ยก็เป็นหนึ่งในมหาเทพที่ผู้ที่เรียนวิชาอาคมเนี่ยก็จะบูชานับถือกันครับสำหรับขอสับช้างที่ผมมีอยู่อันนี้นะฮะ อันน้อยๆเนี่ย จะเป็นขอสับช้างของอาจารย์ดิวเจ้าพยัคฆ์จันดีนะครับอันนี้ผมบูชามาราคาไม่แพงนะฮะซึ่ง ทุกวันนี้หลายๆที่ก็จะมีการทำ ขอสับช้างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแต่อันนี้ผมจะชอบด้วยความที่ อันเล็กๆพกพาง่ายครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ยก็จะมีการอุด แล้วแต่นะครับว่า แต่ละสำนักหรือแต่ละครูบาอาจารย์ที่ทำเนี่ย ท่านจะอุดด้วยผงอาถรรพ์หรือสิ่งของมงคลใดๆก็ตามนะครับ ที่จะอุดที่ด้านบนของหัวขอนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวอล์กที่นำมาเสนอกันนะฮะเกี่ยวกับขอช้างหรือคชกุลนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องหามาเล่านะครับ และนี่คือรายการมูรีวิวนะครับหนึ่งในรายการของช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ